การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาคันคาก ได้จุติอยู่ในครรภ์ของพระนางสีดา เมื่อเติบใหญ่ได้บำเพ็ญเพียรภาวนา จนพระอินทร์ชุบร่างให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม พระอินทร์ได้ประทานนางอุดรกุรุทวีปเป็นคู่ครองพญาคันคากและนางอุดรกุรุทวีปได้ศึกษาธรรมและเทศนาสอนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ครั้นได้ฟังธรรมจากพระโพธิสัตว์คันคากก็เกิดความเลื่อมใสจนลืมถวายเครื่องบัตรพลีพญาแถนซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้ก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์และบันดาลน้ำฝนแก่โลกมนุษย์พญาแถนครั้นไม่ได้รับเครื่องบัตรพลีจากมนุษย์และสรรพสัตว์รวมทั้งเทวดาที่เคยเข้าเฝ้าเป็นประจำไปฟังธรรมกับพญาคันคากจนหมดสิ้นจึงบังเกิดความโกรธแค้นยิ่งนักพญาแถนโกรธแค้นที่เหล่ามนุษย์และสรรพสัตว์หันไปบูชาพญาคันคากจึงสาปแช่งเหล่ามวลมนุษย์ไม่ให้มีฝนตกเป็นเวลา7 ปี 7 เดือน 7 วันทำให้เกิดความแห้งแล้งไปทุกหย่อมหญ้าเหล่ามวลมนุษย์จึงได้เข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์ทูลถามและขอความช่วยเหลือพญาคันคากรู้ด้วยญาณจึงบอกมนุษย์ว่าเพราะพวกเจ้าไม่บูชาพญาแถนท่านจึงพิโรธจึงบันดาลมิให้มีฝนตกลงมาความแห้งแล้งมีมา7 ปีพญานาคีผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลที่เข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์คันคากอยู่ขณะนั้นได้รับฟังจึงยกทัพบุกสวรรค์โดยไม่ฟังคำทัดทานของพระโพธิสัตว์คันคากแต่พญานาคี
เพราะพวกเจ้าไม่บูชาพญาแถนท่านจึงพิโรธจึงบันดาลไม่ให้มีฝนตกลงมา
พ่ายแพ้กลับมา และบาดเจ็บสาหัส
ความแห้งแล้งมีมา7 ปี
ด้วยต้องอาวุธของพญาแถนพระโพธิสัตว์คันคากเกิดความสงสารด้วยเห็นว่าพญานาคีทำไปด้วยต้องการขจัดความทุกข์ให้เหล่ามวลมนุษย์จึงได้ให้พรแก่พญานาคีและเหล่าบริวารนับจากนั้นเป็นต้นมาพระพญานาคีได้ปวารณาตนเป็นข้าช่วงใช้พระโพธิสัตว์ไปทุกๆชาติแต่ความแห้งแล้งยังคงอยู่กับเหล่ามวลมนุษย์พระโพธิสัตว์คันคากจึงได้วางแผนบุกสวรรค์โดยให้พญาปลวกก่อจอมปลวกสู่เมืองสวรรค์พญาแมงงอดแมงเงาเจ้าแห่งพิษหรือแมงป่องช้างให้จำแลงเกาะติดเสื้อผ้าพญาแถนพญานาคีให้จำแลงเป็นตะขาบน้อยซ่อนอยู่ในเกือกพญาแถนเมื่อองค์พระโพธิสัตว์คันคากให้สัญญาณจึงได้กัดต่อยปล่อยพิษพญาแถนพ่ายร้องบอกให้พระโพธิสัตว์คันคากปล่อยตนเสียแต่พระโพธิสัตว์คันคากกลับบอกว่า ขอเพียงพญาแถนผู้เป็นใหญ่ให้พร3 ประการก็จะมิทำประการใด